ในครั้งนี้มันคือติดจากคนนี้ไปสู่คนนี้
สัปดาห์นี้ได้เห็นหน้าแมทธิว-ลีเดียทีหน่อยนะคะต้นเหตุจากคลิปที่ทั้งคู่อยู่โรงพยาบาลห้องเดียวกันโดยไม่ใส่หน้ากากชาวเน็ตก็เกิดคำถามค่ะว่าเพราะอย่างนี้ผลเลยยังเป็นบวกหรือเปล่าแมทธิว-ลีเดียจึงต้องชี้แจงคำยืนยันจากอาจารย์หมอนะคะว่าทั้งสองคนติดเชื้อโควิด -19 จากต้นตอเดียวกัน
ก็แน่นอนว่าเป็นเชื้อตัวเดียวกัน มีต้นตอ เดียวกัน การที่จะเป็นก็คือเป็นแล้วเป็นเลย มันเหมือนกับไม่มีการส่งกันไปส่งกันมา กลับกันไปกลับกันมาคือตอนนี้มัน เป็นแล้วแหละ
ไม่ส่งกลับกันไปมา
ตอนแรกคือเป็นแล้ว
และรักษากันมานานร่วมเดือนจนพ้นจุดอันตรายอยู่ในช่วงที่ร่างกายฟื้นฟูค่ะยิ่งตรวจเนี่ยยิ่งมีภูมิคุ้มกันนะคะที่จะช่วยกำจัดไวรัสออกจากร่างกายตรงนี้เนี่ยคือข่าวดีค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเรื่องการกลับบ้านก็ยังเสี่ยงนะคะที่จะแพร่เชื้อให้คนอื่นจึงต้องอยู่โรงพยาบาลจนกว่าผลจะเป็นลบแน่นอนโดยเตรียมตรวจหาเชื้อโควิด
คือมันเป็นแล้วแล้วก็โดยการขั้นตอนการรักษาเนี่ย เรารักษากันมานานมากแล้วแล้วก็อาการเราตอนนี้ก็ พ้นจุดที่อันตรายมาแล้วตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงที่ร่างกายกำลังฟื้นฟูแล้วก็เป็นช่วงที่ร่างกายกำลังผลิต ตัวภูมิคุ้มกัน
-19 อีกครั้งหนึ่งวันจันทร์นี้ค่ะ
ที่จะมากำจัดตัวไวรัสออกจากร่างกาย
พร้อมกับมิสเตอร์ป๋องพิธีกรและนักวิจารณ์มวยที่ได้รับเชื้อมาจากสนามมวยเหมือนกับแมทธิว
เลือดไปก็เห็นอยู่ว่า ภูมิคุ้มกันของเรามันขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมันจะค่อยๆ
ซึ่งทั้ง 3 คนยังมองไปถึงอนาคตนะคะว่าถ้าหายดีพลาสมาของพวกเขาจะเป็น
ขับไล่ไวรัสออกจาก ร่างกายเรา
ก็คือจากตอนแรกเนี่ย
ประโยชน์กับผู้ป่วยโควิด -19 คนอื่นๆค่ะ
ระดับของ ตัวภูมิคุ้มกันก็จะเป็นระดับที่ยังไม่มากแต่พอตรวจอีกครั้งต่อไปเนี่ยก็เห็นได้เลย